สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
นี่นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังอยู่กันกับ
อ่า
podcaster น้องหมีนะคะ แล้วก็พี่โสพลสุภามั่งมีผู้ไม่มีชื่อเล่นของเรานะคะแหม
ใช่แล้ว
<laughs> ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวที่เราจะคุยกันประจำสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะต้องเป็นการเหมือนกับเป็นธรรมเนียมไปละต้อง intro ว่าสัปดาห์นี้พี่โสพลของเราเป็นอย่างไรกันบ้างคะพี่
ก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิม <laughs> มันยังมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยเนาะก็ช่วงที่ผ่านมานี่จะเป็นช่วงไปเปิดร้านให้กับร้านค้าต่างๆเนาะเป็นแพลตฟอร์ม Busy Rabbit Platform นะครับที่ช่วยเป็นตัวเชื่อมหลังบ้านให้กับร้านค้าแล้วก็ธุรกิจกับ Messenger ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเรามันคล้ายๆกับว่าเวลาลูกค้าอยากซื้อของกับร้านนี้อะไรเงี้ยครับเขาก็สามารถที่จะทักไลน์ร้านไปได้เลยแล้วก็ซื้อของภายในไลน์แล้วไอ้ตัวเนี้ยครับระบบหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นตัวลิงก์ที่อยู่ในระบบของเราก็คือเรียก Messenger คำนวณค่าส่งคำนวณเส้นทางนู่นนั่นนี่ให้หมดเลยเนี่ยครับก็คือร้านค้าก็ไม่ต้องทำอะไรคือร้านค้าเอาของใส่เอาของใส่เอาของใส่แล้วก็รอให้ลูกค้ามาซื้อก็คือโปรโมทช่วยโปรโมทอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ไปรับของส่งให้ลูกค้าประมาณนี้ครับผม
คือแต่เดิมอ่ะเราก็สามารถสั่งไลน์สมมติร้านอื่นต่างๆที่เป็นอาหารเนี่ยถ้าไม่เข้าแพลตฟอร์มก็ทำได้แต่ว่าเนี้ยมันจะมีข้อแตกต่างยังไงบ้างอ่ะ
อ่า ก็ปกติแล้วอ่ะเวลาร้านค้าที่ไม่ได้เข้าแบบ Grab หรือ Food Panda หรือว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเวลาลูกค้าจะสั่งของอ่ะคือเขาก็ทักไลน์ไปหาร้านบอกว่าเออขอสั่งอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ร้านก็จะต้องแบบเออได้เลยค่ะเดี๋ยวทักไปหา Messenger แป๊บนึงนะคะว่าค่าส่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอเขาทักไปหา Messenger เสร็จปุ๊บเขาก็ได้ค่าส่งมาใช่ปะหรือไม่ก็เขาเข้า Grab แล้วก็ดู Grab Express อะไรเงี้ยเขาก็ได้ค่าส่งมาพอได้ค่าส่งมาเสร็จปุ๊บเขาก็มาแจ้งลูกค้าอีกทีนึงเขาบอกว่าค่าส่ง70บาทค่ะแล้วก็ลูกค้าก็บอกโอเคค่ะ70บาทรวมค่าของ100บาทเดี๋ยวฉันโอนให้170นะคะอะไรเงี้ยลูกค้าก็หายไปแล้วก็กว่าลูกค้าจะกลับเข้ามาโอนตังอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะโอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ confirm หรือเปล่าก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็ยืดยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรวบรัดตรงเนี้ยเข้ามาไว้ด้วยกัน ก็คือว่า ร้านค้าเนี่ยก็แค่เอาสินค้าของเขาอะมาไว้ในแพลตฟอร์มของเราซึ่งแพลตฟอร์มของเราเนี่ยแต่ละร้านก็จะอยู่แยกกันนะก็คือไม่ได้มารวมกันไม่ได้เป็น marketplace ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ละร้านก็จะมีร้านของตัวเองพอลูกค้าเข้ามาในร้านของร้านเนี่ยมันก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าที่เขาเอามาไว้ในแพลตฟอร์มของเราอะได้เลยพอเลือกซื้อใส่ตะกร้ามันก็จะคำนวณค่าส่งจากบ้านลูกค้าไปที่ร้านจากร้านมาบ้านลูกค้าอะไรเงี้ยครับกี่กิโลแล้วมันก็จะคำนวณค่าส่งให้พอคำนวณค่าส่งให้เสร็จปุ๊บลูกค้าสั่งโอนเงินร้านค้า confirm Messenger ไปรับของเอามาส่งที่บ้าน จบเลย
จริงๆฟังอย่างนี้ก็เหมือนกับหนึ่งแน่นอนเลยว่ามันเป็นการตัดทอนอะไรที่ไม่จำเป็นไปเนาะแล้วก็
อืม ใช่ครับ
อีกประการที่เห็นได้ชัดคือน่าจะเป็นการเพิ่มยอดของร้านค้าด้วยแหละเพราะว่ามันพอมันตัดประเด็นที่มันเสียเวลาแล้วว่าลูกค้าอาจจะ willing ที่จะจ่ายเลยแล้วก็เรียบร้อยทีเดียวจบนะคะเนาะ
ใช่ครับก็น่าจะคือมันเป็นแนวคิดประมาณนี้เราอยากจะให้ความสะดวกกับร้านค้าแล้วก็ธุรกิจที่ต้องการจะขยายตลาดออนไลน์เพื่อที่จะมี Messenger รองรับในพื้นที่นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะทำ กับแพลตฟอร์ม
นั่นแหละค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาพูดเรื่องการทำธุรกิจของพี่โสภณนะคะแต่
ประมาณนั้น อ๋อใช่ใช่ไม่เราไม่พูดตรงนี้เพราะว่ามันยังไม่ไปไหนถึงแม้ว่าจะอาทิตย์หน้าจะมี
อ่า
pitching กับสตาร์ทอัพจาก AIS ก็ตามเนี่ยแอบพูดก่อนแต่มันไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
<laughs> เอาล่ะนะคะก็ต้องรอลุ้นอุ๊ยจริงๆ AIS นี่เขาได้ไปหลายเจ้าแล้วเนาะที่แบบเห็นว่าเขาลงทุนอะไรเงี้ยก็ขอให้
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ก็ถ้าผ่านก็ดี
คงมีเรื่องมาเล่าอ่ะ
ถ้าผ่านก็ดีถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรใช่ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรก็ไม่ผ่านก็ยังไงก็ลองใหม่อยู่แล้วคือไม่เคยคิดว่าแบบเป็นที่สุดท้าย
นะคะ โอเค
ครับผม
วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องราวอะไรกันคะพี่โสภณ
ที่จริงวันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องที่เพิ่งเขียนไปเนาะเกี่ยวกับ Victoria's Secret แบรนด์นี้ถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนก็น่าจะรู้จักใช่ไหมน้องหมีรู้จักถูกปะ
รู้จักค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักเนาะ Victoria's Secret เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่ในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมา 30 ปีด้วยซ้ำตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กอะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ Victoria's Secret นี่คือแบบเป็นร้านที่เวลาเข้าไปแล้วต้องมีแบบชุดชั้นในที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรเงี้ย แบบรูปผู้หญิงที่อยู่บนผนังอะไรเงี้ยก็จะมีแบบโอ้คือมันเหมือนแบบอารมณ์ไม่รู้สิเวลาเราผมเคยไปตอนแรกๆอะตอนที่ไปอเมริกาแล้วเดินเข้าไปในร้าน Victoria's Secret อะก็จะรู้สึกว่าแบบโหทำไมผู้หญิงคนนี้พวกนี้แบบหุ่นมันเป๊ะมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
มีความรู้สึกแบบเนี้ยแบบเฮ้ยทำไมหุ่นมันเป๊ะขนาดนี้เลยวะเนี่ยคือแบบโหเอวบางร่างน้อย
<laughs>
แบบสุดยอดมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสมัยตอนนั้นเราก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นแฟนตาซีของผู้ชายเนาะพูดตามตรงว่าอันนี้คือแฟนตาซีของผู้ชายแต่ว่าเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปความสวยงามหรือว่าแนวคิดอะไรพวกเนี้ยมันก็เปลี่ยนตามซึ่งอย่างสมัยก่อนอ่ะผู้หญิงก็อาจจะแบบพยายามจะปั้นตัวเองให้เป็นไปตามแฟนตาซีของผู้ชายที่ Victoria's Secret เนี่ยพยายามจะนำเสนอถูกปะ
อืม
แต่กลายเป็นว่าพอหลังๆมาเนี่ยผู้หญิงมีหัวที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะผมเชื่อนะคือมีหัวที่ก้าวหน้ามากขึ้นมีความคิดที่แตกต่างออกไปแล้วก็กลายเป็นว่ามีความ independent อะมากขึ้นโดยที่ว่าเอ้ยฉันไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนมาบอกว่าตัวความสวยคืออะไรฉันควรจะนิยามความสวยงามด้วยตัวของฉันเองอะไรเงี้ยครับพอมันเปลี่ยนแปลงไปแนวคิดมันเปลี่ยนแปลงไปแบบเนี้ยปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า Victoria's Secret อ่ะก็กำลังจะเริ่มมีปัญหาละอะไรประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยครับที่จริงก็อยากจะ มาชวนคุยเรื่องประมาณเนี้ยว่าทำไม Victoria's Secret อ่ะถึงรุ่งเรืองมากในตอนแรกๆแล้วก็พอผ่านไปสักแบบ10
อืม
20 30 ปีแล้วทำไมมันถึงแบบจากธุรกิจที่เคยมียอดแบบโอ้โหหลายพันล้านอะไรเงี้ย แบบทำไมยอดมันถึงตกเยอะขนาดนั้นในช่วงที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ครับผมโอเค
คือ ถ้าให้มองแบบจากมุมเราเนาะซึ่งแบบว่าก็จริงๆสงสัยว่าพี่เดินเข้าไปทำไมเหมือนกันที่อเมริกา <laughs> ตอนนั้นไปดูเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอพี่
คืออยากรู้อยากรู้ใช่คือด้วยความที่ว่าตอนนั้นอายุ18ใช่ไหมเราไปอเมริกาแล้วเราเคยได้ยินชื่อของแบรนด์เนี้ย
อ๋อ
Victoria's Secret คือเราเคยเห็นในโฆษณาเราเคยเห็นในวิดีโอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
เราไม่เคยเห็นของจริงอ่ะสมัยนั้นมันยังไม่มีอ่ะกรุงเทพอะไรเงี้ยใช่ไหมมันยังไม่มีเราไปถึงเราก็เห็นแบบร้านเนี่ยที่แบบขายชุดชั้นในอ่ะคือตอนแรกเราก็อายเว้ยตอนแรกเราก็อายเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยร้านอะไรวะมันขายแต่ชุดชั้นในอะไรเงี้ยใช้ชุดชั้นในผู้หญิงเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นจะไปกับพี่สาวมั้งแล้วพี่สาวก็เป็นแฟน Victoria's Secret สมัยนั้นเนาะ
อืม
ก็คือแบบพี่สาวก็พาแบบไปเดินห้างอะไรเงี้ยแล้วก็พี่สาวก็เดินเข้าไปในห้างแล้วก็ไปในร้าน Victoria's Secret แล้วเราก็เดินเข้าไปเราก็อยากรู้ว่าคืออะไรอ๋อแล้วมันก็แบบเฮ้ยมีผู้หญิงแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็ดูมีความสุขในการจับจ่ายซื้อของ
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยแบรนด์นี้มันดึงดูด customer ได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมทำไมแบบมันน่าสนใจจังแต่ว่าแบรนด์ตัวเนี้ยซึ่งแบรนด์
อืม
Victoria's Secret เนี่ยมันไม่ใช่ดังแค่ชุดชั้นในใช่ไหมมันดังเรื่องของแฟชั่นโชว์ด้วยถูกไหม
อ่าอันนี้น่าจะไปคู่กันเลยอ่ะสองอย่างเนี้ยพูดจริง
ใช่ไหมคือตอนที่ Victoria's Secret เริ่มบูมจริงๆอ่ะก็คือช่วงปลายๆของปี 90 อ่ะ ช่วงนั้นเนี่ยที่ Art Director เนาะเขาเรียกว่า Art Director ชื่อว่า Ed Razek เข้ามาดูแบรนด์ Victoria's Secret อย่างเต็มตัวหลังจากที่ Victoria's Secret แบบเริ่มมาได้สักพักนึงแล้วนะ Ed Razek เนี่ยก็คือเข้ามาแล้วก็เขาก็พยายามจะนิยามคำว่าเซ็กซี่
ๆอืม
ให้กับ Victoria's Secret พอเขาแบบสร้างรูปแบบหรือว่าสร้างแนวคิดอะไรพวกเนี้ยให้สมบูรณ์แบบเขาก็เริ่มทำแฟชั่นโชว์ขึ้นมาแฟชั่นโชว์เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆแบบเป็น showcase เลยอะคือจังหวะนั้นอะน้องหมีใน1ปี1997ป่ะที่เขาเริ่มอะก็คือว่ามันเหมือนมันเป็นสิ่งอะไรที่สิ่งแปลกใหม่มากเลยนะเพราะว่าจำได้ไหมคือแบบแฟชั่นโชว์สมัยก่อนอะคือมันไม่มีใครมาเดินแบบชุดชั้นในอะมันไม่มีใครมาเดินชุดชั้นในแบบเฮ้ยเอาชุดชั้นในมาเดินแฟชั่นโชว์ด้วยนะอะไรเงี้ยคนก็จะแบบเฮ้ยมันโฉงฉางเกินไปไหมอะไรเงี้ยครับแต่กลายเป็นว่าคนกลับรู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อยได้มันเหมือนแบบแสดงแนวคิดที่ล้ำไปอีกจากยุคนั้นอะ มันกลายเป็นแบบได้รับการตอบรับที่ดีแบรนด์ของ Victoria's Secret ก็เลยแบบติดตาแล้วก็สร้างกระแสได้เป็นอย่างมาก จำได้ว่าช่วงปี 2001 ที่ Victoria's Secret เริ่มแบบถ่ายทอดสดการเดินแบบออนไลน์เป็นครั้งแรกออนไลน์นะ on internet ครั้งแรกเว็บล่มอ่ะ
อืม โห
เว็บล่มอ่ะคือแบบคนเข้ามาดูแบบโอ้โหไม่รู้กี่ล้านคนอ่ะคือแบบว่าเว็บล่มเลยอะไรเงี้ยครับคือจังหวะนั้นมันเหมือนคล้ายๆกับว่าเฮ้ยความบูมของไอ้ตัวเนี้ย Victoria's Secret เนี่ยมันเริ่ม pick up ละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์จังหวะนั้นอ่ะ Victoria's Secret ก็เหมือนคล้ายๆกับว่าพยายามจะผลักดันเรื่องความสวมใส่ที่สบายขึ้นอะไรเงี้ยครับช่วงปีต้นๆนะแล้วก็ขายได้ดีมากซึ่งราคาของชุดชั้นในเนี่ยก็จะสูงกว่าตลาดทั่วไปอ่ะเกือบถึง2เท่าแต่ก็ยังขายได้เนี่ยครับ
โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเนี่ยครับทุกอย่างมันก็เลย pick up pick up pick up ไปเรื่อยๆแต่ว่าพอผ่านพ้นมาถึงช่วงจุดประมาณ 2013 2014 2015 อะไรเงี้ยครับเริ่มมี movement เนาะเขาเรียกว่าเริ่มมี movement ของแนวคิดของผู้หญิงที่เป็นอิสระมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมีช่วงยุคของ Me Too ใช่ไหมครับช่วงประมาณ
อืม
2016 2017 เลยใช่ไหมที่แบบเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ขึ้นเนาะช่วงเนี้ยที่แบบว่า Victoria's Secret อะเริ่มระส่ำระสายละคือ ยอดขายใน store เดียวกันอะลดลงเปอร์เซ็นต์ยอดขายของในแต่ละ store เนี่ยลดลงละแล้วก็ทีนี้นอกจากกระแส Me Too มาใช่ไหมก็เหมือนคล้ายๆกับว่า Victoria's Secret เนี่ยก็แบบยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะจาก10 20 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับยึดติดกับคำว่าเซ็กซี่ของตัวเองเนี่ยแบบผู้หญิงต้องรูปทรงประมาณนี้อะไรเงี้ยครับต้องมีร่างกายประมาณนี้หน้าอกประมาณนี้เอวประมาณนี้สะโพกประมาณนี้ถึงจะเรียกว่าเป็น Angel ของ Victoria's Secret ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอกระแสพวกนี้มาปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนว่าคนก็จะมอง Victoria's Secret ว่าเฮ้ยแบบทำไมคุณต้องมีความสวยงามแค่ประเภทเดียว
อืม
ถูกปะทำไมความสวยงามมันหลากหลายไม่ได้หรออะไรเงี้ยครับกลายเป็นแบรนด์อย่าง Aerie ของ American Eagle ที่เป็นชุดชั้นในเหมือนกันก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเหมือนคล้ายๆกับว่า Aerie เนี่ยเห็นเหมือนเห็นช่องโหว่ด้วยมั้งหรือว่า
อืม
ไม่แน่ใจว่าเห็นช่องโหว่หรือว่าเห็นเทรนด์ที่กำลัง pick up นะแต่คือว่าเขาก็จะใช้โมเดลที่แบบมีรูปร่างแตกต่างกันอ่ะมีคนท้วมบ้างมีคนผอมบ้างมีคนสูงบ้างคนต่ำบ้างคือแบบรวมๆกันไป พอรวมๆกันไปปุ๊บก็กลายเป็นว่าเขาสร้างชุดชั้นในของผู้หญิงที่สำหรับผู้หญิงทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยผู้หญิงทุกคนควรสวยงามในแบบของตัวเองก็กลายเป็นกระแสตีกลับให้กับ Victoria's Secret ว่าVictoria's
อืม
Secret เนี่ยหยุดอยู่ที่เดิมอ่ะคือไม่ไปไหนสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คืออย่างที่บอกอ่ะที่เอ็ดราแซกที่เขาทำแฟชั่นโชว์มาเนาะพอมีกระแสตีกลับก็คือก็มีคนมาถามเขาแหละว่าหลังจากแฟชั่นโชว์ปี 2018 อ่ะปี 2018 นี่คือปีสุดท้ายนะที่มีแฟชั่นโชว์ปีที่แล้วไม่มี
อืม
เขาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าคุณถามเราว่าเราคิดที่จะนำโมเดลข้ามเพศมาไว้ใน Victoria's Secret ไหมหรือว่าผู้หญิงที่มีรูปร่างใหญ่คือ plus size woman เนี่ยนะมาใส่ในโชว์เราไหมเราทำนะเราเคยทำสำหรับรายการพิเศษสำหรับผู้หญิงรูปร่างใหญ่ในปี 2000 แต่ไม่มีคนสนใจและตอนนี้ก็ยังจะไม่มีคนสนใจอยู่ดีเราทำตลาดให้กับกลุ่มคนที่เราต้องการจะขายเราไม่ได้ทำตลาดให้กับคนทั้งโลกอันนี้ครับคือคอมเมนต์เนี่ยจุดไฟกระแสแล้วก็ทัวร์ลงเอ็ด ราแซกมากคือแบบว่า
อืม
มีแบบทวีตแบบโอ้โหแบบเข้าไปถาโถมมากเลยบอกว่าทำไมคุณถึงใจแคบอะไรประมาณนี้คือแบบทำไมคนถึงมีแนวคิดประมาณนี้ได้อะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งภายหลังเขาก็ออกมาขอโทษนะออกมาขอโทษแล้วก็ Victoria's Secret เองก็มีการจ้างนางแบบที่รูปร่างที่แบบไม่เหมือน Victoria's Secret Angel คนอื่นๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีท้วมบ้างนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้แบบอ้วนอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าก็คือแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะก็รูปทรงแบบที่แบบเหมือนคนธรรมดาปกติทั่วไปคนก็ออกมาคอมเมนต์กันว่าเนี่ยดีละในที่สุดก็เป็นรูปร่างผู้หญิงจริงๆสักทีอะไรประมาณนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีแบบจ้างนางแบบที่เป็น transgender จากบราซิลอะไรเงี้ยครับมาเป็นนางแบบด้วยซึ่งตรงเนี้ยก็เหมือนคล้ายๆกับว่าVictoria's Secret อ่ะที่จริงเขาก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้จะตายนะเพียงแต่ว่าเขาเหมือนมาช้ากว่าเพื่อนแล้วก็แบรนด์อื่นๆอย่างของ
อืม
Aerie เนาะอย่าง Lululemon หรือว่าอย่าง Nike หรือว่าอย่างของคนที่เป็นดารานักร้องอะไรเงี้ยที่เป็นแบรนด์ชุดชั้นในอ่ะคือเขานำเทรนด์ไปก่อนละนำเทรนด์ตั้งแต่แบบความสวยงามที่มีหลากหลายรูปแบบนำเทรนด์ตั้งแต่เรื่องของการสวมใส่ที่สบายมากขึ้นคือ
อืม
Victoria's Secret เนี่ยก็ยังจะอยู่ ก็ยังจะใช้รูปทรงเดิมของบราเซียแล้วก็กางเกงในที่แบบใส่และเซ็กซี่แต่ว่าไม่ได้แบบเน้นความสวมใส่สบายอะครับเพื่อยังคงไอ้ภาพลักษณ์ตรงนั้นไปอยู่ภายหลังมาแบบ ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแต่เหมือนคล้ายๆแบบปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังช้าอยู่อะไรเงี้ยครับคือคนก็แบบติดภาพไปแล้วว่า Victoria's Secret เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับแบบภาพเนี่ยของตัวเองเนี่ยอยู่นานเกินไปละแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนที่ช้าเกินไปเอ็ดดราแซกเองสุดท้ายก็ต้องลาออก ก็ส่งจดหมายลาออกแล้วก็บอกว่าถึงเวลาที่ตัวเองจะ retire ละแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของเขาก็ step down อะไรเงี้ยครับให้คนอื่นมาดูแลแทนเป็นบริษัทแม่เนาะ L Brand อะไรเงี้ยซึ่งถามว่าต่อไป Victoria's Secret จะอยู่ได้ไหมผมว่าก็ยังจะอยู่ได้นะเพียงแต่ว่าแชร์ของตลาดอาจจะลดลงแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะเร็วกว่านี้แล้วก็ดูว่าเทรนด์ต่อไปในอนาคตจะต้องไม่ใช่แบบยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วณเวลาเนี้ยครับจะต้องดูว่าเทรนด์ของตลาดคืออะไรก็คือต้องตามเทรนด์มากขึ้นคือตัวเองที่ไม่สามารถที่จะกำหนดเทรนด์ของตลาดได้ละแต่ว่าต้องดูว่าเทรนด์ของตลาดไปทางไหนแล้วก็รีบวิ่งตามให้เร็วที่สุดแล้วก็ไปดักหน้าให้เร็วอย่างของ Nike เงี้ยเขามาก่อนเลยเรื่องของชุดออกกำลังกายหรือชุดโยคะอะไรเงี้ยครับกางเกงโยคะที่แบบใส่แล้วเดินออกไปทำธุระข้างนอกได้อะไรเงี้ยใช่ไหม Lululemon อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเทรนด์ตรงเนี้ยก็คือ pick up ตั้งแต่ปี 2016 2017 2018 อะไรเงี้ยครับมันก็มาเรื่อยๆซึ่ง Victoria's Secret เองก็มาช้าอะไรประมาณนี้เนี่ยครับคือจะบอกว่า
อืม
Victoria's Secret อ่ะเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมาสะดุดขาตัวเองเพราะตัวเองอ่ะยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองสำเร็จมาแล้วในหลายๆปีก่อนหน้านี้คือฟูมากแบบ successful แบบคือ1ใน3ของชุดชั้นในที่ซื้ออ่ะบนโลกใบเนี้ยเคยเป็นของ Victoria's Secret มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ
โอ้
ก็ประมาณนั้นนะครับ
เออฟังแล้วมันน่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดคิดที่พี่พูดเรื่องประเด็น #MeToo อะนะคะถ้าเกิดว่าใครเอาจริงๆถ้าเราเห็นมันมีช่วงหนึ่งเราจะเห็นเนี่ยตัว hashtag เนี่ยเยอะมาก MeToo ก็คือเหมือนกับว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเหยื่อของการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือบุคคลในครอบครัวมาล่วงละเมิดเนี่ยคนก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอายอะนะเหยื่อก็จะรู้สึกอายแต่ว่า
อืม อืม
กระแส MeToo เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยทุกคนน่ะผู้หญิงหลายคนเนี่ยเป็นเหยื่อเยอะมากในจริงๆนะแบบแม้กระทั่งเรื่องเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆของการถูกลวนลามไปจนถึงเรื่องที่แบบมันถึงขั้นข่มขืนพอมีกระแสเนี้ยมันก็เลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยลุกขึ้นมารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราอย่ารู้สึกอายที่เราเป็นเหยื่อแล้วก็ให้แบบเหมือนกับขึ้นมาคือพอดีที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปทำเหมือนไปดูอ่านแคมเปญหนึ่งอะพี่ปรากฏว่าแคมเปญใน
ใช่ อืมอืม
GoFundMe อะค่ะที่ได้คะแนนเหมือนได้เงินเยอะที่สุดอะเกือบ
อืม
25 ล้านเหรียญสหรัฐอะเป็นแคมเปญที่ support ในประเด็นเรื่อง
อืม
Me Too นะ คือต้องบอกว่า GoFundMe เนี่ยจะเสริมซึ่งไม่เกี่ยวกับ
อืม
Victoria's Secret เท่าไหร่แต่ว่า GoFundMe เนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่เขาก่อตั้งเนี่ยระดมทุนได้ 9,000 ล้านเหรียญสหรัฐแต่ว่าแคมเปญที่ประสบความสำเร็จที่สุดเนี่ย
อืม
มันเกิดจากกรณี Me Too เลยแล้วตัวเงินประมาณ 24 ล้านกว่าเนี่ยเขาจะเอาไป support ด้านกฎหมายสำหรับคนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงาน เราก็รู้สึกว่ากระบวนการทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ในฐานะผู้หญิงที่มอง
อืม
Victoria's Secret นะคะต้องขอประทานโทษจริงๆถ้ามันไม่ตรงแต่เรารู้สึกว่าการที่ทำให้คอลเลกชันมันเซ็กซี่มากๆการโชว์ความเป็นเพศอะเนาะความแบบ
อืม
nudity นิดๆอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มันมีความเซ็กซิสอะหนึ่งคือคุณวาง
อืม อืม
stereotype ผู้หญิงว่าอย่างที่พี่บอกสวยอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้อย่างเดียวแล้วก็ของเนี่ยมันก็ราคาแพงซึ่งเราต้องบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราอาจจะตัดได้เนอะในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอะแล้ว
ใช่
Victoria's Secret ผ่านมาเยอะมากนะคะถ้าพี่พูดถึงว่าสมมติมาตั้งแต่ยุค
อืม
1970 กว่าเนาะใช่ไหมต้องก่อตั้งมาอ่ะ
ใช่ครับถูกต้องตั้งแต่70กว่า
คือมันผ่านทั้ง .com boom ใช่ไหมคะผ่านทั้งช่วงปี
ใช่
แบบ 2008 Hamburger Crisis แต่เราก็รู้สึกว่าเวลาอันเฟื่องฟูจริงๆอ่ะมันได้ผ่านไปแล้วเพราะเรารู้สึกว่าอ่ะทั้ง Me Too เอ่ยทั้งการที่ผู้หญิงได้เปลี่ยนไปในกระบวนการมองว่า why อันนี้มันคือเอ๊ะมันเซ็กซิสหรือเปล่าคือ reality แบบใครจะไปใส่ชุดชั้นในแบบนั้นไปตลอดกาลนี้เราก็ตั้งคำถามมาเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอาจจะมองคือพี่โสภณยุคนึงขายได้ถึง1
อืม
ใน 3ไปเหรอเราก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าเรารู้สึกว่าตลาดอื่นๆแล้วกันพี่อย่างประเทศในโลกของมุสลิมหรืออย่างเอเชียเราก็ตั้งคำถามนะว่าเฮ้ยผู้หญิงเอเชียหรือผู้หญิงในแบบ
ใช่ครับ
Middle East อะไรเงี้ยหรืออื่นๆน่ะที่ไม่ใช่โซนยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเขายังจะ willing ที่จะซื้อ Victoria's Secret กันอยู่เป็นกิจวัตรหรือเพราะบางอย่างมันไม่ได้เหมาะกับผู้ว่าไม่เหมาะก็เดี๋ยวจะว่าคือมันไม่ได้เป็นวัฒนธรรมของเราอะในการโชว์ของผู้หญิงเอเชียหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือพูดในมุมหนึ่ง
อืมใช่
อันนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องวัฒนธรรมนะที่ผู้หญิงจะมีลักษณะการปิดมากกว่าเราก็เลยเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะ Victoria's Secret ไม่น่าจะตีตลาดมันไม่เหมือนกับมูจิอะมันไม่เหมือนกับอื่นๆ Uniqlo อย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคนเอเชียชอบอย่าง Uniqlo เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเลยในอังกฤษนะพี่เพราะว่ามันไม่เหมาะกับนึกออกไหมคือเรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างอ่ะมันเหมาะเป็นพื้นที่จริงๆนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่าง Victoria's Secret อะถ้าคุณมาตลาดเอเชียคุณอาจจะตีลำบากอย่างนี้เราก็ว่าส่วนตัวเนี่ยพอฟังพี่แล้วประมวลเพิ่มว่ามันน่าจะ
อืม
2-3 ประเด็นที่จะทำให้เขารู้สึกว่ามันเริ่มเป็นธุรกิจตะวันตกดินไปละเพราะว่าเนาะ
อืมมันอาจจะยังไม่ตายนะน้องหมีผมยังเชื่อว่า
อืม
Victoria's Secret น่าจะยังไม่ตายอะน่าจะยังไม่ตายเพียงแต่ว่าเขาต้องมีการปรับตัวที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรให้อยู่รอดไปได้อะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างของเขาที่ทำมาก็อย่างพวกแบบอย่างพิงค์อ่ะพิงค์ก็เป็นเครื่องชุดชั้นในของเด็กมัธยมเนาะเด็กมัธยมปลายจนถึงมหาลัยอะไรเงี้ยครับอันนี้แบรนด์พิงค์ก็คืออยู่ใน
อืม ค่ะ อืม
Victoria's Secret เหมือนกันซึ่งตัวเนี้ยตอนแรกๆอะครับตอนที่ออกมามันก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะ เพียงแต่ว่าเนี่ยพอกระแส Me Too มาเนี่ยครับมันก็กลายเป็นพ่อแม่อะครับที่เป็นพ่อแม่นะก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่าสำหรับลูกของฉันอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ว่าแบรนด์พิงค์เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับแบบไปวางไว้ใน
อืม อ๋อ อืม
Victoria's Secret แล้วพ่อแม่เนี่ยต้องพาเด็กไปซื้อใช่ปะพอพ่อแม่พาเด็กไปซื้อปุ๊บเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าก็จะเห็นพวกโปสเตอร์นางแบบอะครับที่ใส่ชุดชั้นในนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะตั้งคำถามว่าเฮ้ยเขาอยากจะให้ลูกสาวของเขาเป็นอย่างนี้จริงๆเหรออะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เลยกลายเป็นว่าความนิยมก็
อืม
drop ลง
อืม
พอกระแสพวกนี้มาอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวก็คือเรื่องของ มีอาชญากรทางเพศคนหนึ่งอ่ะที่เคยดูแลเรื่องการเงินให้กับเจ้าของของเนี่ย Victoria's Secret
โอ้
อันนี้ก็เป็นกระแสตีกลับที่ค่อนข้างที่รุนแรงเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เนาะมันเหมือนคล้ายๆกับแบบเขาใช้อำนาจของตัวเองนะครับบางทีก็ไปล่วงเกินนางแบบด้วย
อ๋อก็คือประมาณว่า
มีคน
คล้ายๆกับโอ้ยบรรดาพวกผู้กำกับที่มีเคสอะอะไรนะไวน์สไตน์อะไรไวน์สตีนอะใช่ไหมที่แบบเป็นเจ้าของมิราแม็กซ์อะที่แบบไปล่วงละเมิดไป rape บรรดาพวกบรรดานักแสดงทั้งหลายอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้คงเคสเดียวกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวฝากคนเข้าไปเป็นนางแบบในวิกตอเรียได้ประมาณนี้ป่ะคะแล้วก็เลยจัดการล่วงละเมิด
อืม อืมก็เหมือนประมาณนะครับเจฟฟรีย์เอฟสตีนนี่คือชื่อของเขา
อืม
นั่นแหละก็แต่คนที่ก่อตั้งเนาะคุณเว็กซ์เนอร์เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของ
อืม
Victoria's Secret เนี่ยเขาออกมาแถลงนะเขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจมากกับเรื่องนี้เพราะว่าเขาบอกว่าในบางช่วงของชีวิตเราทุกคนจะถูกหักหลังโดยเพื่อนเนาะ
อืม
จะถูกเอาเปรียบโดยคนที่ป่วยเจ้าเล่ห์ต่ำทรามเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกอับอายมากที่ได้ไปใกล้ชิดด้วยแต่นั่นก็เป็นอดีตไปแล้วอันนี้แต่ว่าอันนี้คือเขาออกมาพูดเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาแบบรู้สึกแย่มากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพอมีข่าวออกมาปุ๊บมีคนมาแจ้งเรื่องพวกนี้ครับคือคนคนนี้ไอ้คนนี้มันถูกจับเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม อ๋อ เออจริงๆค่ะ
มันก็กลายเป็นมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่มากที่เกิดขึ้นเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วก็เขาก็รู้สึกผิดกับมัน
อืม คือต้องบอกว่าเป็นคราวเคราะห์ดีกว่าเพราะเอฟสตีนเนี่ยเป็นเคสที่ดังที่สุดในอเมริกานะยุคตั้งแต่ราวปี 2010 เป็นต้นมา คือปัจจุบันเนี่ยนอกจากถูกจับนี่คือต้องบอกว่าเป็น X ไปแล้วเพราะว่าเขาเสียชีวิตเขาผูกคอในเรือนจำใช่ไหม
เขาใช่
อ่า
ใช่ใช่คือเขาฆ่าตัวตายไป
แต่ว่าทีเนี้ยเคสของเขาเนี่ยมันดังมากเพราะว่าเขาทั้งมีรูปถ่ายกับบิลคลินตันเอยมีรูปถ่ายกับโอ้โดนัลด์ทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งหนึ่งเขาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์จะ regret it นะที่พูดประเด็นนี้เพราะว่าเคยพูดประมาณว่าเขากับเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยมีคล้ายๆกับมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือชอบผู้หญิงและมักจะเป็นผู้หญิงอายุน้อยซะด้วยปรากฏว่า
อืม อืม
ฮีเนี่ยโดนข้อหาทั้งค้าประเวณีใช่ไหมมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก
นั่นแหละ เออหลายอย่างมาก
เยียบอืม
คือแบบเป็นประเด็นที่ย่อนค่อนข้างที่จะใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละอย่างที่บอกก็คือว่าเจ้าของของเขาอ่ะที่จริงมันไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอกเพียงแต่ติดร่างแหไปด้วย
อืม อืม
ข่าวก็เลยแบบยิ่งดังเข้าไปใหญ่ยิ่งทำให้ Victoria's Secret ยิ่งดาวลงไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ฮะก็
เนาะก็ประมาณนั้นก็คือ Victoria's Secret นี่แหละมันก็ยังไปต่อได้เพียงแต่ว่ามันจะไปต่อได้แบบในรูปแบบไหนแค่นั้นเองคงต้องทำให้ปรับตัวได้เยอะขึ้นหนึ่ง
อืม ถือว่าเราคิดว่าที่ผ่านมาพอฟังเรื่องที่พี่เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเหมือนกับราหูค่อยๆลง <laughs> บริษัทนี้จริงๆนะ
<laughs>
คือ
มันเป็นเทรนด์แหละมันเป็นเทรนด์มันเป็นมุมมองของความสวยงามที่เปลี่ยนแปลงไปขนาดนางแบบเองที่เคยเดินแบบให้กับ Victoria's Secret อะยังเปลี่ยนมุมมองเลยอะ
อืม
เข้าใจปะคือแบบปี 2017 ที่ Kelly Cross ปะ Kelly Cross ที่แบบให้สัมภาษณ์อะเขาบอกว่าตอนที่เธอยกเลิกสัญญากับ
อืม
Victoria's Secret เนาะปี 2017 คือว่าฉันคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับฉันที่จะก้าวออกมาสู่ความเป็นเฟมินิสต์อย่างแท้จริงสามารถที่จะเลือกเองได้บอกเล่าในสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่ว่าจะผ่านทางบริษัทที่ฉันเลือกจะทำงานด้วยหรือภาพของตัวฉันเองที่จะประกาศให้โลกเห็นเนี่ยครับคือนางฟ้าก็คือมนุษย์ปะ
โอ้โห อืม
ถูกปะนางฟ้าก็คือมนุษย์แล้วก็ความเซ็กซี่หรือว่าความสวยงามเนี่ยคนคนนั้นก็ควรจะเป็นคน define เองไม่ใช่ต้องให้บริษัทมา define ว่าความเซ็กซี่หรือความสวยงามคืออะไร
นั่น
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็
อือฮึ
วันนี้เราก็เหมือนเอาเรื่องราวขมวดปมจริงๆเนื่องจากว่าเหตุการณ์มันเนี่ยบวกลบเนี่ยประมาณสัก30ปีได้เนอะของการก่อตั้งบริษัทมา
ใช่ครับ
ดังนั้นมีเรื่องราวเยอะแยะ
แล้วก็มีเรื่องราวเยอะมากเยอะมากคนที่ก่อตั้งคนแรกก็แบบสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ต่อไปแล้วก็คือแบบคือมันมีเรื่องราวเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าสนใจเกี่ยวกับ Victoria's Secret น่ะแนะนำให้อ่านแล้วกันเนาะ on UFO อ่านเต็ม
<laughs> ก็ยังไงไปติดตามผลงานของพี่โสพลกันได้ก็คืออันนี้เป็นการสรุปคร่าวๆจากงานเขียนที่เขาไปทำรีเสิร์ชมาอย่างสัปดาห์ที่แล้วเขาเล่าว่าแบบเขียนไปแบบใช้เวลานานมากในการเขียนเนาะ
ๆใช่แล้ว
<laughs> ก็อันนี้ละค่ะทีนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนละกันทั้งประเด็นเราคิดว่าจริงๆนะทั้งประเด็น
อือฮึ
Me Too เอ่ยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเอฟสตีนเนาะมีส่วนด้วยในเรื่องนี้
ใช่ครับมีส่วนด้วยใช่ใช่ครับเคยดูการเงินให้ครับ
โอ้ตายแล้วนะคะก็
อือฮึ
คือเป็นเคสที่ดังๆอ่ะเราก็เลยว่าราหูไม่รู้จะพูดคำไหนก็เอาว่าราหูลงบริษัทนะ
<laughs>
โอเค
เอาลงเออ
นะคะสำหรับวันนี้ต้องถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะคะถ้าใครทำธุรกิจก็ดูไว้อย่าง Victoria's Secret นะซึ่งสิ่งที่เราคิดว่ามันแน่นอนนะมันก็ไม่แน่นอนนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะน้องหมีกับพี่โสพลต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่อยู่กันจนจบรายการกับรายการ
ใช่ครับ ใช่
StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ